ก็ขอสวัสดีนะครับ ผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามโหนนอกกระแสนะครับ ติดตามวิดีโอติดตามคลิปนะครับ การดู ศาสตร์แห่งลายมือนะครับผม ก็ศาสตร์แห่งลายมือนั้นนะครับ เป็นศาสตร์ที่ พอเอาไป ดูได้นะครับ แล้วก็เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ นักวิทยาศาสตร์นะครับ ได้บันทึก ลายมือเอาไว้แต่ละอย่างนะครับ แล้วก็นำมาเป็นวิชาอีกแขนงหนึ่งนะครับ ที่ น่ารู้น่าศึกษานะครับ ผมก็เอามา ประยุกต์ใช้กับพุทธศาสตร์นะครับ เพื่อให้มันเกิดความสอดคล้องกัน เพื่อเราจะได้ไม่หลงและไม่งมงายจนเกินไปนะครับ วันนี้นำเสนอเรื่องลายมือของคนมีความสุขนะครับ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ร่ำรวยก็ได้นะครับ คนที่มีความสุขเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ร่ำรวยนะครับ แต่ว่าเขามีความสุขนะครับ เหมือนอย่างพระภิกษุนะครับ เหมือนอย่าง คนที่ปฏิบัติธรรมมีศีลนะครับ หรือว่าคนจนหรือเขาเป็นอาชีพอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาก็มีความสุขนะครับ เขาก็มีความสุขนะครับ มาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างที่น่าสังเกตนะครับ สำหรับลายมือของ คนที่ มีความสุขนะครับ ก็ไปดูเนินเขานะครับ เนินแต่ละเนินนะครับ เส้นชีวิตดีนะครับ เส้นชีวิตโอบล้อมเนินสุขนะครับ แล้วก็ เส้นสมองนะครับ ก็ยาวนะครับ เลยข้อนิ้ว ที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือตรงนี้นะครับ เลยข้อนิ้วนี้นะครับ ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ แล้วก็มีเนินทุกเนินอิ่มอวบนะครับ สวยงามนูนนะครับ ไม่แฟบไม่แบน แล้วก็ไม่แข็งกระด้างนะครับ ก็ ดูแล้วมีน้ำมีนวลออกสีเรื่อๆสีนกพิราบนะครับ อ่า ก็คือสีเหมือนขานกพิราบนะ จะออกออกชมพูนะครับ มือลักษณะนี้เป็นมือดีนะครับ แล้วก็มือแห่งความสุขนะครับ มีพลังนะครับ หาความสุขในตัวเองได้นะครับ แล้วก็เส้นใจนะครับ ก็ไม่เส้นใจแตกปลายนะครับ เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่หาความสุขได้ในตัวเองนะครับ เส้นใจจะไปตกในร่องไหนก็ได้นะครับ ตกร่องกลางก็ได้นะครับ เขาก็จะอิ่มอิ่มเอิบในการให้ทานนะครับ บางท่านต้องบอกว่าเส้นใจจะต้องมาจดที่เนินพฤหัสก็ใช่ครับ นั่นหมายถึง การ หาทรัพย์ได้ การคู่ครองชีวิตที่ดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเขาอาจจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ไม่รู้ไม่แน่ชัด แต่ว่าถ้าเส้นใจมาจรดตก ตกร่องนี้หรือไม่ตกร่องก็ได้นะครับ แต่ก็ให้มีเส้นเส้นใจที่แตกปลายนะครับ นั่นแหละเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีเส้นไหนบ้างนะครับ แต่ละเส้นนะครับ อันนี้พูดถึงเนินก่อนนะครับ เนินพฤหัส เนินเสาร์ เนินอาทิตย์ เนินพุธ เนินอังคาร เนินจันทร์ เนินศุกร์นะครับ เดี๋ยวแต่ละเนินผมจะอธิบายทีหนึ่งว่ามีความหมายอย่างไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับแต่ละเนินนี้นะครับ ว่าให้ความหมายอะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้พูดถึงว่าคนที่มีความสุขเราต้องมีเนินแต่ละเนิน อวบอิ่มนะครับ สวยงามนะครับ <coughs> นะครับถัดไปนะครับ ตัวอย่างนะครับ เส้นแรกเลยนะครับที่บอกถึง ความสุขนะครับก็คือเส้นชีวิตนะครับโอบล้อมเนินสุขนะครับเนี่ย เนินสุขกว้างนะครับมือนี้ใช้ได้นะครับมืออิ่ม แต่ละเนินก็ใช้ได้นะครับ แต่ละเนินนะครับเนินพฤหัสเนิน เสาร์เนินอาทิตย์แล้วก็เนินพุธนะครับ อันนี้ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเส้นใจนะครับ เส้นใจที่จด ที่เส้นใจที่แตกปลายนะครับนี่ครับ เส้นใจนะครับ เส้นใจแตกปลายนะครับ แล้วก็เส้นสมองนะครับ นะครับเลย เลยข้อนิ้วที่สามนะครับ แล้วก็เส้นวาสนาเขานะครับเส้นวาสนาจะมีอยู่ลักษณะ เส้นแรกเลยได้เส้นวาสนาที่ขึ้นมาเป็นคนที่มีความสุขได้ก็คือเส้นวาสนา หลบหนีที่ราบลำบากแล้วมาจรดที่เส้นใจนะครับ อ่าเดี๋ยวขออภัยนะครับ อ่า วาดเป็นสีอื่นดีกว่านะครับจะได้ เห็นภาพตรงกันนะครับผม นี่ครับ เส้นวาสนานะครับ ขึ้นมานะจากส้นชีวิตนะครับ มาจรดที่เส้นใจนะครับอันนี้ก็คือ เส้นที่หนึ่งนะครับก็คือคนที่มีความสุขก็คือเขาจะอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ไม่ต้อง ลำบากนะครับไม่ต้องลำบากนะต่อสู้ด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆนะครับแต่ว่า ไม่ต้องทำงานลำบากทำงานที่สุขสบายนะครับ ก็คือหลบที่ราบลำบากตรงนี้ก็เรียกว่าที่ราบลำบากนะครับ นะพอเป็นอย่างนี้เสร็จตรงนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมขุมทรัพย์นะครับก็จะมีเงินมีทองมีกินมีใช้ใช้จ่ายอย่างสุขสบายนะครับได้เงินมาก็สุขสบายนะครับ มีเงินเก็บมีเงินใช้อย่างบริบูรณ์พูนผลแล้วก็มีความสุขในชีวิตหาความสุขได้นะครับพอใจนะครับไม่ทะเยอทะยาน แล้วก็อยู่แบบถ้าเป็นชาวไร่ชาวนาก็มีเงินเก็บ ไม่ได้ออกไม่ได้ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องอวดใครนะครับแล้วก็รวยแบบเงียบๆนะครับอย่างนี้ประเภทนี้นะครับ นี่ก็คือเส้นที่หนึ่งนะครับนี่คือเส้นที่หนึ่งนะครับ ของคนที่มีความสุขนะครับ แล้วก็ เส้นที่สองนะครับ อ่าเส้นที่สอง เส้นวาสนานะครับก็ขึ้นจาก เนินร้อนรนนะครับมาจากที่เส้นใจเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็มาสด ที่เส้นใจอย่างนี้นะครับก็เป็นคนที่มีความสุขนะครับ มีความสุขในชีวิตแล้วก็หาความสุขได้นะครับแล้วก็มักมีโชคแบบฟลุกๆโชคแบบ ง่ายๆนะครับแล้วก็มักจะได้รับมรดกจากครอบครัวรับมรดกจาก ทางบ้านนะครับอืม ช่วงกลางอาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามาตกที่ช่อง อ่าที่ราบลำบากนะครับก็อาจจะมีการต่อสู้นิดหนึ่งแต่ว่าเขาจะเย็นอกเย็นใจแล้วก็มีความสุขในชีวิตนะครับ ไม่คิดบิดเบียนใครแล้วก็พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับเพราะนั้นนี่ก็คือเส้นวาสนาที่ที่ดีนะครับเส้นวาสนาที่ดีนะครับมีความสุขในการดำเนินชีวิตนะครับก็ความหมายก็จะให้ลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็เย็นอกเย็นใจนะครับวาสนาเย็นอกเย็นใจ มีความสุขนะครับเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็เส้นที่ วาสนานะครับที่ขึ้นจาก ส้นมือเหมือนกันนะครับ ไปจรดที่ เส้นใจนะครับนั่นคือในที่ราบ ที่ราบอังคาร ต่ำนะครับ ตรงนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ ได้เงินมาแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไปดิ้นรนมากความทะเยอทะยานนะครับก็ ไม่ต้องไปแข่งอะไรกับใครก็มีสมบัติบริบูรณ์ผลผลนะครับ นี่ลักษณะของสามเส้นที่ผมนำมาฝากทุกท่านนะครับ อ่าก็ มาวาดให้ดูทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับนี่เส้นแรกนะครับเส้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เส้นที่สองนะครับก็คือขึ้นจากตัวนี้นะครับ ตัวที่เส้นใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็เส้นที่สามนะครับ จากเส้นชีวิตนะครับหลบนะครับ สามเส้นนี้นะครับล้วนเป็นเส้นที่ดีนะครับล้วนเป็นเส้นที่ดีนะครับอืมเป็นเส้นที่ดีในลายมือนะครับที่ มันเกิดขึ้นโดยส่วนมากแล้วจะเป็นลายมือของคุณผู้หญิงนะครับ แต่คุณผู้ชายก็มีก็ไม่ต้องลำบากนะครับ โดยส่วนมากจะเจอกับ สุภาพสตรีนะครับที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับโดยส่วนมากก็จะไปจดที่เส้นใจพอใจในคู่ครองของตัวเองพอใจในสามีตัวเองสามีเลี้ยงนะครับไม่ต้องทำงานลำบากไม่ต้องทำงานหนักนะครับ ก็นี่คือเส้นวาสนาสามเส้นนะครับที่บ่งบอกถึงชีวิตที่สุขสบายแล้วก็ไม่ต้องทำงานหนักไม่ต้องทำลำบากลำบากนะครับ แล้วก็ได้มาได้เงินมาก็ใช้จ่ายอย่างสะดวกสบายอย่างพอพอใจอิ่มอกอิ่มใจนะครับพอสังเกตดูที่มือท่านนะครับ ว่ามีเส้นวาสนาอย่างนี้หรือเปล่าหรือแม้เส้นวาสนาที่ขึ้นจากส้นมือ มาจรดที่เส้นใจก็ตามนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่บ่งบอกว่าบั้นปลายชีวิตก็สุขสบายถึงแม้จะลำบากแต่ก็สุขสบายนะครับ คือ วาสนาเกิดขึ้นที่ใดก็ตามแต่ถ้ามาจรดที่เส้นใจเนี่ยนั่นก็คือได้ความพอพอใจนะครับบางท่านก็ อาจจะ ลำบากแต่ก็มีความสุขนะครับเป็นกรรมกรเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนาแต่ก็มีความสุขนะครับมีความสุขนะครับไม่เป็นหนี้เป็นสิน มีเงินเก็บก็มีเงินเก็บนะครับอาจจะไม่มากแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ลำบากนะก็คือสุขสบายนะครับในการใช้ชีวิตนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเอามาฝากนะครับทุกท่านนะครับก็ไปสังเกตดูที่ลายมือของท่านนะครับแต่เจาะลึกแบบนี้นะครับมีองค์ประกอบหลายส่วนนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับว่า เส้นแต่ละเส้นของท่านนั้นก็จะ แตกต่างกันออกไปนะครับ ตามบุญตามกรรมที่ตัวเองทำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจที่จะดูลายมือก็ดูที่หน้าโปรไฟล์มีลิงก์นะครับก็ ทักมาได้นะครับค่าน้ำชงน้ำชากาแฟเล็กน้อยนะครับ ก็เน้นให้ความรู้นะครับเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับผิดพลาดประการใดก็ค่อยว่ากันนะครับ ก็ขอทุกท่านจงมีความสุขในการ ได้รับชมรับฟังศาสตร์แห่งการดูลายมือนะครับสำหรับผมก็วิเคราะห์อาจจะไม่ได้เหมือนชาวบ้านเขานะครับเพราะว่าเราเทียบกับหลักพุทธศาสตร์นะครับก็มาเทียบความเป็นจริงนะครับตาม เคสของเขาด้วยนะครับแล้วก็อีกสำคัญก็คืออีกเส้นหนึ่งก็คือเนี่ยเส้นสร้อยข้อมือสวยๆอย่างนี้นะครับเนี่ยคือคนที่มีความสุข สร้อยข้อมือดีๆยาวๆไม่ขาดนี้นะครับก็คือชีวิตบริบูรณ์นะครับ เรียกได้ว่าเป็นส่วนที่เสริมให้ชีวิตรองรับทรัพย์สมบัติได้เยอะแล้วก็มีความสุขในชีวิตได้มากเท่าที่ตัวเองปรารถนาเลยนะครับเอาละครับวันนี้สมควรแก่เวลานะครับก็ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน